สวัสดีครับทุกคนครับก็อยู่กับผมวิถีไทบ้านเหมือนเคยนะครับบ้านๆอย่างผมนี่วันนี้ก็เลยจะมาติดตั้งไฟโซล่าเซลล์ให้กับยายทวดนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านยายทวดนะครับก็เป็นบ้านหลังเล็กๆนะครับของยายทวดก็ตอนนี้แกอยู่คนเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปหายายทวดกันก่อนนะ
หง
สลาเอ็นจอดักอะไรเนาะ
หลักกันนะอายุอยู่บ่อยก็ปรึก
อ๋อนั่นกันนะ
ก็ละปันน้อย กรำให้ปปัน
อืม
มีชื่อ
อันนี้ได้อะไรจ้ะเนี่ย
ดังเขาที่เป็นไร
หนังกอลิงเกิดเป็นอะไรไปเนี่ยฮัลโหล
ห้อง
หลองอ๋อ อันนี้ข้าวคั่ว มีของกินด้วย อืมกระปิกอะไร
โอ้วันมีสร้างไปปรึกก็น่าคือโห
สวัสดีอร่อย
นี่นานก็ที่มีอยู่โมไปเวียนในก็ก็วิ่งไม่เอ
อันนี้กระทิมดอกตัวนี้
เออนี่เบิ่งก่อน
ไม่จะอยู่ไปไหน
นาอยู่กลับโมปีบอลอันดอกก็เนาะ
เตยเตยทูโน่นน่ะ
เอออยู่โมกับ
เดิมเหรอเดิมเดิมหรือเกือบ
อะกลับเนี่ย
โอเคก็ไปขอ กินมันเทศมันมันเผาเออผมบอกก่อนเลยว่าที่ผมมาติดให้ยายทวดเนี่ยคือบ้านยายทวดเนี่ยก็มีไฟฟ้าอยู่แล้วแต่ยายทวดเนี่ยคือท่านแก่แล้วท่านบอกว่าตอนกลางคืนเนี่ยท่านเป็นคนแบบนอนแบบว่าปิดไฟไม่ค่อยจะได้นะครับเพราะว่ามันรู้สึกอึดอัดแล้วก็หายใจไม่ค่อยทั่วท้องนะฮะเลยผมจะเอาไฟโซล่าเซลล์ของผมตัวเนี้ย ตัวนี้ครับทุกคนนี่ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของสเปคของตัวไฟโซล่าเซลล์ตัวนี้กันก่อนแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงโอเค โอเคทุกคนครับเดี๋ยวมาดูสเปคตัวไฟโซล่าเซลล์ตัวนี้กันก่อนนะฮะว่ามีสเปคอะไรยังไงกันบ้างนะฮะจะมีโซล่าเซลล์นะครับหนึ่งแผงนะครับนี่ แล้วก็จะมีหลอดไฟ รีโมทด้วยหนึ่งตัวจากนั้นก็จะมีส่วนของตัว สายเป็นอ่า ยู เอส บี แล้วก็เป็นในส่วนของหัวดีฮะตัวนี้ก็คือมันสามารถที่จะชาร์จกับพวกที่ชาร์จแบตของมือถือได้ด้วยนะฮะทุกคนนี่ โอ้เดี๋ยวก่อนทำไมได้เปิดไฟไว้ก็คือในกรณีที่แผงตัวของเราเนี่ยอ่าไม่มีหรือเราไม่ได้พกไปเนี่ยหรือเราแบบทำมันเสียทำมันแตกแล้วมันใช้งานไม่ได้นะฮะเราก็แบบเสียบเข้าไปปั๊บเนี่ยเราก็ใช้หัวชาร์จของโทรศัพท์มือถือสามารถชาร์จตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับก็มี ก้อนแบตมาตัวนึงนะครับแค่นี้เองนะครับตัวสเปคที่เขาให้มานะครับโอเคแล้วเรามาดูในส่วนของสเปคกันหน่อยแล้วกันเนาะว่าเขาให้สเปคอะไรมาบ้างนะ นะครับก็ถือว่าโอเคในราคาสองร้อย แปดสิบบาทรวมค่าส่งก็สามร้อยกว่าบาทนะครับประมาณนั้นเองนะครับก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูจุดที่จะติดตั้งกันนะ เอ้ยยายทวดออกมาแล้ว โอเคทุกคนครับที่จริงเนี่ยซื้อตัวไฟโซล่าเซลล์มาชุดหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับมาติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งไฟตัวนี้ก็คือจะเป็นไฟถนนนะครับที่ใช้เป็น ติดข้างๆถนนนะครับซึ่งใช้ภายในไม่ได้นะครับเพราะว่าทั้งไฟแล้วก็แผงเนี่ยมันติดกันนะครับก็เลยต้องใส่ด้านนอกนะครับก็ติดอยู่ตรงบริเวณตรงลานข้างหน้าบ้านของยายทวด แต่ถ้าไฟตัวนี้นะครับมันไม่สว่าง ไปถึงด้านในนะครับยายทวดว่ากำลังอึดอัด อึดอัดก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวจะมาติดตั้งไฟให้อีกจุดหนึ่ง น่าจะจุดตรงนี้แหละน้องไม่จ้าโยนใต้เนาะ ดังใต้เนาะเพลิงนะ โอเค ตอนนี้ก็ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในตัวชุดของเขาก็จะมีตัวรีโมทแถมมาให้ด้วยหนึ่งตัว ที่จริงถ้าเกิดเรา เปิดอัตโนมัติไว้แล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องใช้มันหรอกนะฮะ หลายๆ หลายๆ หลายๆชุดที่ผมซื้อมาก็รีโมทนี่เต็มบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าเราเปิดอัตโนมัติไว้นะครับ เปิดปิดก็คือมันก็เปิดเองปิดเองอะไรเงี้ย นะมันก็สะดวก ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับนี้ยายทวดก็จะมีความ มีไฟนะครับ มีแสงสว่างอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับ เพราะว่าแกอยากให้มีไฟสลัวๆเข้าไปในบ้านนะ เพราะว่าแกไม่อยากให้มันมืดทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันจะรู้สึกอึดอัดนะครับ แกก็เลยโอเคก็เลยให้ใส่ไฟตรงนี้
บ้านนี้นะบ้าน
นะครับ ก็เป็นการติดตั้งแบบง่ายๆนะครับ <laughs> นี่มัดเชือกเอาเลยนะครับ ง่ายๆ แล้วก็
ได้ยัง
สายไฟโยงเข้าไปบนหลังคานะครับ แค่นี้เองนะ ไม่มีอะไรมากในการติดตั้งครั้งนี้นะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับ ในราคา สามร้อยกว่าบาทนะครับ นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวจะมาเช็คตอนกลางคืนนะครับ ว่าโอเคหรือเปล่านอนไปจ้ะ จะมาเมื่อตอนยุบ
เออมือยุบมันเพลง
เมื่อยุบยุบทำแบบพลือลืมพลือบอพลือติ๊กหน่วยอยู่ตุกนองปเตียไม่จ้าเลย
อะไรเจ๊ เออ
<laughs> เอาเอาแบบพลือเนาะ
เอาเรื่องคือ
อืม
อะไรจะก็ที่เดินก็ แม่เป็นหนักหายแม่เอ้ยดอง นมขยาวยังมวย ซอยเออ
โอเคทุกคนครับก็นี่เป็นโซล่าเซลล์แบบถนนนะฮะที่ใช้ถนน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบใช้ในอาคารใช้ในตัวบ้านได้นะฮะก็อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับอันนี้ก็ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะประมาณอยู่ที่ประมาณสักสามร้อยวัตต์นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับราคาก็จะแตกต่างกันนะฮะอันนี้ก็ ประมาณสามร้อยกว่าบาทก็ถือว่าโอเคนะครับความสว่างประมาณนี้นะครับก็สำหรับการรีวิวในวันนี้นะก็ถือว่าจบสิ้นนะครับสำหรับการรีวิวแผงโซล่าเซลล์ใครสนใจก็ลองไปหาสั่งซื้อเอาเองดูนะครับอยู่ใน Shopee Lazada มีหมดนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปแล้วนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ